กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ออกสตาร์ทสัปดาห์ใหม่วันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคมนะครับก็มีหลายเรื่องนะครับที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับของมาตรการคลายล็อกในระยะที่ 2 โดยเฉพาะบรรดาห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับที่กลับมาเปิดแทบจะเต็มรูปแบบนะครับ ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะที่อีเกียสาขาบางนาใช้คำว่าคนล้นเลยนะครับ ถึงขนาดต้องทำการปิดรับคนชั่วคราวนะ ก็เริ่มกลับเข้าสู่การใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับซึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการติดโควิด -19 นะฮะ เมื่อวานนี้มีคนติดเชื้อ3คนนะครับ แต่3คนไม่ได้ติดเชื้อในประเทศไทยนะครับ เป็นน้องนักศึกษาเดินทางกลับมาจากปากีสถาน1คนแล้วก็อียิปต์2คนทั้ง3คนอยู่ในสถานกักตัวของรัฐ กลับมาสักประมาณวันที่7ที่8นะครับแล้วก็เพิ่งมาทราบผลเมื่อวานวันที่16 17นี่เองนะครับว่าติดโควิดนะฮะถ้าจะให้พูดแบบในเชิงเข้าใจเนี่ยก็คือ คนที่อยู่ในประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็ไม่มีคนติดเชื้อนะฮะเป็นศูนย์ เพราะว่าคนติดเชื้อเนี่ยติดมาจากข้างนอกและอยู่ในสถานกักตัวนะครับเมื่อวานนี้ไม่มีคนเสียชีวิต เหลือคนนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล116 คน นะ ตอนนี้ก็ร้านค้าต่างๆเริ่มติดตั้งแพลตฟอร์มไทยชนะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไปห้างเนี่ยนะอย่าลืมกด สแกน QR code ตามร้านนั้นๆเพื่อเข้าสู่แพลตฟอร์มไทยชนะถามว่าไอ้ไทยชนะเนี่ยมันสำคัญยังไงสำคัญความหมายมันคืออย่างนี้เลยครับ ก็คือเขาจะรู้ไงว่าเราไปใช้บริการที่ร้านไหนบ้าง ถ้าวันข้างหน้าร้านนั้นมีคนติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ตามเราถูก เพราะเราจะเป็นกลุ่มเสี่ยงทันทีนะ เขาจะตามมาตรวจเลยนะครับเขาจะตามมาตรวจเลยหรือไม่ก็พามากักตัว14วันนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือประเทศไทยของเราจะได้ปลอดภัยจากโควิดคือมันติดกันได้นะครับของแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าติดแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามีกลุ่มเสี่ยงอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะอยู่ที่มาตรการนะครับ มาทีนี้พูดถึงเรื่องเยียวยากันบ้าง วันนี้ใครเงินเข้าแล้วบ้างครับนะ ตอนนี้เงินมันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆแบบนี้เลยนะครับก็คือ1เงินเยียวยา เป็นเยียวยางวดแรกได้10,000 บาทหรือเป็นเยียวยางวดที่2ส่งมาบอกหน่อยครับคุณผู้ชมวันนี้ได้เงินเยียวยางวดแรก 10,000 บาทแล้วหรือยังหรือเข้างวดที่2แล้ว 5,000 บาทหลังจากที่ได้รับกันไปงวดแรกในเดือนเมษายนนะครับ กลุ่มที่2ก็คือเกษตรกรนะครับได้รับแล้วหรือยังกลุ่มเกษตรกรนะครับ และกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มประกันสังคมนะกลุ่มประกันสังคมเดี๋ยวผมจะสรุปทีละกลุ่มนะคุณผู้ชมครับก็ตั้งใจฟังแล้วกันคนเข้ามาเกือบๆ 5,000 คนละ ก็พอเหมาะพอเจาะ ก็แชร์ออกไปถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับเผื่อว่า หลายคนเนี่ยจะได้เข้าใจคือข้อมูลที่ผมนำเรียนเนี่ยถูกต้องแน่นอนนะครับแล้วก็ มันผ่านการ อ่านเก็บข้อมูลมาโอ้โหเดือนกว่าครับอยู่ในหัวนี่เต็มไปหมดนะ ก็หรือใครเข้ามาทีหลังถ้าไม่ได้ทันดูก็กดย้อนดูทีหลังแล้วกันโอเคนะ ผมเริ่มที่เยียวยาก่อนนะครับตอนนี้เยียวยาจ่ายตอนนี้เยียวยาผ่านสิทธิ์แล้ว15ล้านคนนะครับจาก16ล้าน แสดงว่าเหลือที่ว่างเนี่ยแค่ล้านเดียวนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วจ่ายไปแล้วประมาณ14ล้านนะสัปดาห์นี้ก็ทยอยจ่ายและทยอยผ่านสิทธิ์ไปอีกล้าน2ล้านคนนะครับ เอา3วันนี้ก่อนก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนจะจ่ายยังไงบ้าง วันนี้จะจ่าย 200,000 คนนะครับเป็นกลุ่มทบทวนกับกลุ่ม ส่งข้อมูลเพิ่มเติม เป็นกลุ่มทบทวนกับส่งข้อมูลเพิ่มเติม นะใครได้เงินวันนี้ก็แจ้งให้ทบทวนกลับสู่กลุ่มส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ วันพรุ่งนี้จะจ่าย 590,000 คน เป็นกลุ่มสีเหลืองอะครับที่แก้ไขบัญชีอะฮะกลุ่มสีเหลืองนะพรุ่งนี้จะจ่าย 590,000 คนใครก็ตามที่อยู่กลุ่มสีเหลืองเนี่ยคือท่านผ่านแล้วนะครับแต่บัญชีมันยังไม่ถูก ท่านต้องผูกพร้อมเพย์อย่างเดียวนะฮะตอนนี้ไม่ต้องพูดอย่างอื่นแล้วครับ ให้ผูกพร้อมเพย์อย่างเดียวใครผูกแล้วก็รอนะครับใครผูกไม่เป็นก็ไหว้วานคนที่เป็นหรือไปที่ธนาคารก็ได้นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะเปิดธนาคารของรัฐ3แห่งก็คือออมสินกรุงไทยธกส.นะ ไปผูกพร้อมเพย์ที่นั่นก็ได้ถ้าท่านทำไม่เป็นนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย ดูแลให้เรียบร้อยนะฮะ กลุ่มสีเหลืองได้แน่แต่ต้องไปผูกพร้อมเพย์มีบัญชีถูกต้องนะฮะกลุ่มสีเหลืองผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับถ้าท่านไม่ได้สัปดาห์นี้เนี่ยเขาจ่ายทุกวันอังคารนะกลุ่มสีเหลืองอ่ะ ถ้าสัปดาห์นี้ท่านยังไม่ได้ท่านก็ต้องไปรอลุ้นอังคารหน้าอังคารเรื่อยๆนี่เป็นหลักการของกลุ่มสีเหลือง ซึ่งจะจ่ายวันอังคารอีก 590,000 คนนะครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งวันพุธที่20นะ จะ จ่ายประมาณ 4-5 แสนคนนี่แหละคือ3วันเนี่ยมันต้องครบ 1.4 ล้าน 3วันเนี่ยมันต้องจ่ายให้ได้ 1.4 ล้าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพุธก็อีกประมาณ 4-5 แสนคนวันพุธคือกลุ่มไหนคือกลุ่มของคนที่ถูก คือกลุ่มของคนทบสิทธิ์ว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกร แล้วเขาคืนสิทธิ์ให้ ซึ่งเขาจะจ่ายให้วันพุธนี้นะครับประมาณ 4-5 แสนคน จำได้ใช่ไหมครับ พฤหัสบดีที่แล้วมีคนในกลุ่มทบทวนสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์หาว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกร แล้ววันศุกร์เขาคืนสิทธิ์ให้และเขาบอกว่าวันพุธเนี่ยเขาจะจ่ายตังค์ให้ประมาณ 4-5 แสนคน นะซึ่งจริงๆตัวเลขมันก็อยู่ประมาณนั้นแหละประมาณ 4-5 คนที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะเป็นเกษตรกรฟังผมดีๆนะแล้วเขาคืนสิทธิ์ให้มีโอกาสที่จะได้เงินครบกันทุกคนเนี่ยวันพุธนี้แล้วนะครับ เพราะผมดูตัวเลขแล้วมันประมาณ 400,000 กว่าคนนั่นแหละที่เขาตัดสิทธิ์ไป นะ ส่วนกลุ่มประกันสังคมที่ร้องเรียนผมเข้ามาเนี่ยนะครับบอกว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นมาตรา 33 ทั้งๆที่ตนเองก็จ่ายเงินสะสมไม่ครบ 6 เดือนก็เลยไม่ได้เงินประกันสังคมนะ ตรงนี้เนี่ยผมก็เรียกร้องตรงนี้นะฮะฝาก กระทรวงการคลังคุณลวรณนะครับ คุณอุตมะไปดูให้หน่อยว่า ไอ้ที่คุณตัดสิทธิ์กลุ่มทบทวน 600,000 คนเนี่ยแบ่งออกเป็นหัวหน้าเกษตรกร 470,000 เนี่ยเพราะนั้นอีก 130,000 เนี่ยมันก็ต้องเป็นประกันสังคมแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นไง แต่คุณไปบอกว่าเขาเป็นช่วยไปดูให้เขาหน่อยนะครับไม่งั้นเขาก็ประกันสังคมก็ไม่ได้เยียวยาก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้สักอย่างเลยค้างอยู่ตรงกลางนะฮะ ไปดูให้เขาหน่อย นอกจากนั้นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเกษตรกรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย บางคนหลายคนอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ได้รับการคืนสิทธิ์นะฮะคุณไปเช็คให้ครบนะว่าคุณคืนให้เขาครบทุกคนหรือยังเพราะมีคนที่ยังไม่ได้คืนเนี่ยส่งมาบอกผมเยอะเลยนะครับ นะ ไปเคลียร์ให้เขาเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมตามทันนะส่วนคนที่สีเขียวนะ ท่านก็รออย่างเดียวมีโอกาสได้เงินละท่านก็รออย่างเดียวคือมันได้อยู่แล้วนะครับ นะ ไอ้กลุ่มที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไงต้องได้นะครับ นะ ไม่ได้ก็ไม่ยอมแหละผมก็ไม่ยอมแต่ถ้าคุณผู้ชมยอมผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้แบบนี้ คือเอาเถอะนะถ้าเราได้รับผลกระทบไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้เป็นมาตรา 33 เราต้องได้ครับ ยังไงเราก็ต้องได้อย่าไปยอมทำมาเดือนกว่าแล้วนะครับ นะ ตั้งแต่วันที่28มีนาครับนี่มันจะ28พฤษภาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับมันจะ2เดือนอยู่แล้ว สู้กันมาขนาดนี้นะฮะผมก็ตามไม่ถึงที่สุดแน่นอนนะฮะโอเคนะ ส่วนคน 1.7 ล้านอ่ะจำได้ใช่ไหมครับคน 1.7 ล้านที่ไม่ผ่านตั้งแต่ต้นเนี่ยตอนนี้กระทรวงการคลังแยกออกไปเลยนะฮะ 1.7 ล้านเนี่ยแยกออกไปเลย แล้วเดี๋ยวไปหาวิธีการช่วยเหลือต่อไปไม่รวมอยู่ในเงินก้อนนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปว่าเฮ้ยกระทรวงการคลังต้องไปขอเงินครม.เพิ่มนะ ไม่งั้นไม่พอนะ ซึ่งตอนนั้นผมคิดรวมกับคน 1.7 ล้าน ถ้าคน 1.7 ล้านมาใส่ตรงนี้ยังไงก็ไม่พอครับแต่ตอนนี้เขาการคน 1.7 ล้านออกแล้วคน 1.7 ล้านเดี๋ยวท่านต้อง รอของใหม่เลยนะครับ นะต้องรอของใหม่เลยคน1.7 ล้านนะต้องรอของใหม่นะ ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ต้นส่วนที่คนถามว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่หรือเปล่ารอบสอง ยังไม่มีนะครับเอาตรงนี้ชัดๆยังไม่มีนะครับ นะ ยังไม่มีโอเคนะ คนที่ลงทะเบียนไม่ทันเดี๋ยวกระทรวงการคลังรับปากว่าจะไปหามาตรการดูแลเพิ่มเติมว่ากันแบบนั้น นะอันนี้คือมาตรการเยียวยานะครับ ผ่านแล้ว15 ล้านผมคิดว่าสัปดาห์นี้คงผ่านหมด แล้วเขาจะทยอยจ่ายเงินไปเรื่อย แก้บัญชีทำนู่นทำนี่จ่ายเงินไปเรื่อยๆนะฮะทยอยทยอยทยอยไปเรื่อยๆ นะ ผมพูดคำนี้มาตลอดก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยมีปัญญานะทำเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆได้กันไป ได้กันไปคนที่ได้อาทิตย์ที่แล้วคนก็ได้ตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้คนที่ไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วก็จะได้ไปได้ไปได้ไปมันช้าอยู่แล้ว นะมันช้าอยู่แล้ว แต่เนี่ยเขาทิ้งเราแต่เราก็ไม่ยอมให้เขาทิ้งหรอกครับ นะถ้าเงื่อนไขคุณสมบัติของเราผ่านเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ กระทรวงการคลังฝากบอกว่าคนกลุ่ม1.7 ล้านก็ไม่ต้องไปนะธนาคารนะ คนกลุ่ม1.7 ล้าน ที่ไม่ผ่านตั้งแต่ต้นเพราะว่าเดี๋ยวรอมาตรการเลยถ้าท่านไปธนาคารธนาคารก็ตอบอะไรท่านไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีนโยบายลงมา คนที่แก้ไขบัญชีเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่อยากให้ไปนะอยากให้ทำเองแต่ผมก็พูดสวนว่าเฮ้ยถ้าคนเขาทำไม่เป็นเขาก็ควรไปอ่ะ นะเขาก็ควรไป นะครับประมาณ 4-5 แสนคนมีโอกาสจ่ายหมดนะเพราะคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปเมื่อพฤหัสที่แล้วเนี่ย 470,000 ไง 470,000 ถ้าเขาจ่าย 470,000 ก็จบเลย ถ้าเขาจ่าย 470,000 ก็จบเลยแต่ผมฝากคนอีก 130,000 ประกันสังคมมาตรา 33 ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นน่ะไม่ได้เป็นมาตรา 33 นี่ผมฝากไว้และคนที่ยังไม่ได้คืนสิทธิ์เนี่ยก็ช่วยไปคืนให้เขาด้วยนะมันไม่ใช่ว่าจะได้คืนกันทุกคน นะฮะระบบอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ สีเหลืองยังไม่เปลี่ยนรออย่างเดียวครับคุณลีเนี่ยนะสีเหลืองเนี่ยคุณลีผูกพร้อมเพย์ยังนะคนสีเหลืองเนี่ยผมต้องพูดคำเดียวแล้วนะตอนนี้เนี่ยว่าผูกพร้อมเพย์หรือยังผูกถูกถ้าผูกไม่เป็น ก็ไปธนาคารก็ได้ถ้าไม่มีคนให้สอนนะ บางคนก็เหลืองเป็นเขียวและบางคนก็เหลืองอยู่นะฮะ นะ ชัดเจนนะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือเยียวยานะครับ ส่วนพี่น้องเกษตรกรก็รอรับเงินผมก็เห็นว่าเข้ากัน เรื่อยๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเกษตรกรมันมีแค่2กลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนอยู่แล้วเนี่ย กับกลุ่มที่กำลังจะไปขึ้นเนี่ยกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนอยู่แล้วมี 8,330,000 คน กลุ่มที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะ 1,670,000 คน นะคนที่ยังไม่ได้ขึ้นก็ไปขึ้นเสียจะไปเกษตรปศุสัตว์กรมประมงก็ว่ากันไปใกล้บ้านท่านนะครับ นะก็ไปขึ้นทะเบียนเสียคนที่ยังไม่ได้ปลูกตอนนี้ยังทันเลยนะฮะปลูกเสร็จก็ไปขึ้นทะเบียนก็ยังทัน นะครับเพราะนั้นเนี่ย เกษตรกรก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแค่ฝากนะครับมันมีมิจฉาชีพนะ ส่ง SMS ไปหาท่านเนี่ยจะไปขอข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนต่างๆพี่น้องเกษตรกรระวังให้ดีนะครับธกส.ไม่มีนโยบายนี้นะธกส.ไม่มีนะครับ ไอ้ใครที่จะมาขอเลขบัตรขอเลขนู่นเลขนี่ท่านเนี่ยอย่ากดนะฮะอย่าไปคุยด้วยโอเคนะ เกษตรกรก็ทยอยรับเงินกันวันละเกือบล้านคนนะครับ โอนโดยธกส.นะ ส่วนประกันสังคม ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจ่ายตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนจนถึง 15 พฤษภาคมเกือบเดือนเนี่ยนะฮะจ่ายไปแล้ว 950,000 คนนะจ่ายไปแล้ว 950,000 คน คิดเป็นงบประมาณ 5,000 ล้านทุกวันนี้ยังมีคนไปลงทะเบียนว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยประมาณวันละหมื่นกว่าคนน่ะนะ10,000 20,000 คน คนที่ยังไม่ได้เนี่ย คือประกันสังคมบอกว่า ของประกันสังคมเนี่ยนะถ้าเอกสารผ่านทุกอย่างเรียบร้อยนะ3 วันได้ตังค์นะครับก็บอกว่าลงทะเบียน3 วันได้ตังค์ แต่ที่มันติดปัญหาเนี่ยมันจะติดอยู่2อันเป็นหลัก1ก็คือ บัญชีที่กรอกไปเนี่ยมันหมดอายุแล้วมันไม่มีบัญชีเคลื่อนไหวนานแล้วมันโอนไม่ได้ก็ตรวจสอบให้ดีและ2นายจ้างไม่รับรองสิทธิ์ ไอ้นี่ปัญหานี่น่าเบื่อมากคือผมก็พูดแล้วนะว่าคืออย่าไปรอแต่นายจ้างไม่งั้นลูกจ้างไม่ได้ตังค์สักทีหนึ่งเหมือนกับจับลูกจ้างเนี่ยเป็นตัวประกันประกันสังคมบอกว่าเดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่ไปตามหานายจ้างเลยก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านคิดว่าจะทำแล้วมันดีเนี่ยแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าท่านต้องเอาลูกจ้างเป็นตัวตั้งเพราะไม่มีจะกินแล้วนะฮะก็ฝากไปถึงประกันสังคมถ้าโอนได้ระดับ 900,000 คนเนี่ยก็ไม่เก่งหรอกนะช้าที่สำคัญกระทรวงการคลังเนี่ยโอนมาเป็นล้านคนนะโอนวันละ 7-8 แสนคนนะท่านโอนได้เฉลี่ยวันละประมาณ 30,000 คนเนี่ย นะก็ได้ 900,000 คนใช่ไหม โอน20ถึงตัวเลขวันที่15 พฤษภาคมก็ผมตีตาให้เดือนหนึ่งเลยอะ ขาดอีก5 วัน นะเดือนหนึ่งท่านก็โอนได้วันละประมาณ 3-4 หมื่นคนเท่านั้นเองนะถึงได้ 900,000 เนี่ย นะเงินคนพิการเนี่ยเดี๋ยวตามให้เลยนะครับเพราะว่าครม.อนุมัติแล้วว่าจะให้เงินพิเศษเนี่ย1,000เดือนพฤษภาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจ่ายหรือยังไงแต่ไม่รู้ว่าจ่ายหรือยังแต่หลายคนถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับส่วนที่เขาเพิ่มให้800เป็น 1,000 เนี่ยเขาจะไปจ่ายเดือนตุลานะครับ โอเคนะส่วนคนชรายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ คนชรายังไม่เพิ่มเติมคนไร้บ้านยังไม่เพิ่มเติม คนเด็กอ่ะนะเด็กก็ยังไม่เพิ่มเติมอะไรเลย นะ เดี๋ยวผมตามแม่ นะ เดี๋ยวมันจะมีกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคือมีคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย 14.5 ล้านคน มันมีอยู่ประมาณ2,400,000 คนที่ตกหล่น นะที่ไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือพิเศษอะไรเพิ่มเติมเลยเดี๋ยวเขาจะไปดูแลให้แต่ก็ต้องติดตามว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้แจ้งให้ทราบ โอเคนะ มาเร็วเคลมเร็วชัดเจนใครที่มาทีหลังไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นเดี๋ยวผมจบไลฟ์สดนี้ท่านก็ลองเพลย์ฟังใหม่แล้วกันโอเคนะเพราะผมเข้าใจว่าผมพูดครบทุกเรื่องแล้ว ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องรีบขับรถแล้ว นะสวัสดีครับ